สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมธงชัยปรีชา เพชรเมืองลาวครับ ในนามของ ซี อี โอ บี พี อาเซียน Vita System ครับ วันนี้อยู่ที่สาขา Joy and Coin Corporation ครับ ผมมาไลฟ์สดครับ เพื่อเอ่อเจอกับพี่กับน้องครับ ของสมาชิกครอบครัว
ได้ก่อน
บี พี อาเซียน Vita System แล้วก็ครอบครัวของ
เดี๋ยว
Joy and Coin Corporation ครับ วันนี้มาแจ้งข่าวเรื่องเล่าดีๆ เกี่ยวกับ
ไปคุยกันก่อนไปคุยกันมันก็ได้
เจซีลาวครับสาขาสปปลาว
โอ้ย
ซึ่งตอนนี้
ไม่เสียเงิน
สาขาสปปลาวของเราครับ เอ่อเริ่มตกแต่งเรียบแล้วครับตอนนี้นะเริ่มตกแต่งแล้วเนาะมื้อนี้ทั้งเอ่อทีมงานทั้งนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่น
มันเป็นไง
ได้
มัน
ส่งข้อมูลมาต่างๆ ให้เฮารู้ว่าสาขา เจ ซี ลาวครับอ่า เจ ซี ลาว Corporation นี่
มันบ่
ได้
ในผมคอร์ส
ตกแต่งแล้ว เริ่มอาจจะเดือนเดือนนี้นะครับ เดือนนี้ประมาณ
ดี
ปลายเดือนเอ้ยเดือนหน้าเดือนหน้าลืมไป เดือนหน้าประมาณกลางเดือนหรือว่าหาปลายปลายเดือนนี่อาจจะได้เปิดสาขาสปปลาวครับ
แต่
ดังนั้นพี่น้องทั้งสปปลาวครับที่ ที่ว่ากำลังหาธุรกิจหรือว่าหาการค้า
ที่หนึ่งเนี่ย
ที่ว่าทุนเฮาบ่มี
รุนแรง
เนาะทุนเฮาบ่มี
ฟังใน
วีซ่าเฮาบ่มีประสบการณ์บ่มี แต่เฮาอยากได้ธุรกิจ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ครับที่มีทั้งห้างสรรพสินค้า มีทั้ง
แม่นแต่
ระบบการขับเคลื่อนธุรกิจ
คนที่
มีเครื่องมือมากมายครับทั้งระบบออนไลน์และก็ออฟไลน์ ออนไลน์เนี่ยก็คือเฮาทำธุรกิจทางมือถือครับเพราะว่าทุกมื้อนี่โทรศัพท์นี่เป็นสิ่งที่คือเราเป็นปัจจัยหาของมนุษย์ไปแล้วเนาะมือถือนี่เป็นบ่อนที่ทำกินของคน ถ้าเฮาคิดเป็นนะครับ แต่ส่วนมากคนอาจจะใส่มือถือนี่เฮ็ดธุรกิจบ่เป็นเนาะก็เลยกลายเป็นเอามือถือเล่นเกมเอ่อเล่น ไลน์ เล่น Facebook เอ่อใส่ไปทางอื่น โดยที่เสียเงินให้กับโทรศัพท์มือถือเพียงอย่างเดียว แต่สมัยนี้คือว่ายุคโลก สี่จุดศูนย์ เนาะทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศนี่เขาจะใส่ระบบการ เฮ็ดธุรกิจร่วมกัน โดยใส่เพียงแต่ระบบคือเรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งวันนี้ครับเขามีโอกาสได้
มันทีเดียว
อยู่ในยุคนี้ถือว่าเขามีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบง่ายๆ สบายๆ แต่ที่นี่ คำว่าธุรกิจเนาะเขาอาจจะเคย
เนี่ยเขาจะดูแล
คิดถึงในอดีตที่พ่อแม่สอนมาในอดีตที่นี่บรรพบุรุษเขาสอนมาว่า การเป็นนักธุรกิจนี่ต้องมีทุนแม่นบ่ ต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์ ต้องมีอิหยังมากมายก่ายกอง เนาะที่จะเฮาเฮ็ดธุรกิจได้และ
หาที่หนึ่ง
อันนั้นอันนั้นคือเขาคิดก็คิดถูกได้แต่มันเป็นสมัยเก่าๆพุ่นแหละสมัยปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดพุ่นแหละ แต่ว่าธุรกิจสมัยนี้นะผมบอกว่าบ่จำเป็นครับ อยากเป็นหยังเป็นได้อยากยิ่งใหญ่ขนาดนั้นยิ่งใหญ่ได้ครับอ่าบ่มีทุนก็เฮ็ดได้เฮ็ดจังไดล่ะ ก็คือ ท่านลองสังเกตดูครับว่า การเฮ็ดธุรกิจในยุคนี้แม้กระทั่ง
เจอปัญหา
คนที่เขารวยแล้วเขายังเก่ง เออคนที่เคยเจริญเติบโตมาแล้วก็ยังเก่งเพราะอีหยังเพราะโลกมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปคิดคือเก่าบ่ได้ ทำคือเก่าบ่ได้เว้าคือเก่าบ่ได้ครับยกตัวอย่างแหมคือคือสมัยก่อนๆอ่ะยกตัวอย่างในประเทศไทยนะครับสมัยก่อนๆเนี่ยโป้ผู้ใดเขาทำงานราชการแม่นบ่เขาเขาไปเขาทำงาน พนักงานธนาคารจังซี่ โอ้พ่อแม่ดีใจลูกหลานดังปึงฝีเต็มกะลักแหล่เห็นบ่ <laughs> แต่ในปัจจุบันเห็นว่ามาโลกมันเปลี่ยนไปท่านเห็นบ่เดี๋ยวนี้ข่าวเต็มทีบเลยก็คือธนาคารนี่ปิดไปพันกว่าสาขานะครับ หลายๆธนาคารปิดไป และพนักงานธนาคารคู่มือเป็นจังได๋บ่ บ่มีงานทำครับ เออ พนักงานธนาคารตกงานกันเต็มเรียนจบบ้านบักสูงๆแต่ว่าบ่มีงานทำเพราะเขาใส่ระบบดิจิตอลแทนเขาใส่ระบบออนไลน์แทนเขาใส่ ระบบแบบ อินเทอร์เน็ตมาแทนครับเป็นแอปพลิเคชันการบริการต่างๆเขาใส่ระบบเอ่อ call center ผ่านผ่านหน้าจออย่างเดียว
ผู้ใด
ซึ่งเฮ็ดให้ธนาคารต่างๆนี่ปิดตัวครับแต่หารู้ไหมว่าธนาคารเขาบ่ได้เจ๊งครับเขาโชคดีโดยซ้ำที่ยุคนี้เขามาเพราะเขาบ่จำเป็นต้องจ้างท่าน บ่จำเป็นต้องจ้างคนครับเพราะคนนี่เว้ายากคนนี่ขี้โม้แต่บ่ทำคนนี่มีแต่ความว่างมาดมีกินกำเกียรติแต่ว่าหุ่นยนต์ครับบ่ต้องจ้าง อ่า พวกเทคโนโลยีต่างๆบ่ต้องจ้างครับเพียงแต่พัฒนาเทคโนโลยีมาแล้วก็ใส่มันให้เป็นประโยชน์ในยุคนี้และเฮ็ดให้ อาชีพที่เคยเด่นอาชีพที่เคยดังอาชีพที่ท่านคือว่าสุดยอดเริ่มล้มหายตายจากจากโลกใบนี้ดังนั้นครับให้เข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนไป เฮ็ดธุรกิจเหมือนเดิมบ่ได้ธุรกิจการค้าเช่นเดียวกันครับท่านจะคิดถึงว่าต้องรวยต้องมีทุนต้องสุดยอดต้องมีประสบการณ์จะเฮ็ดธุรกิจได้คิดผิดครับ อนาคตไปอาชีพของท่านอาจจะหายไปจากโลกใบนี้ก็ได้ เขาต้องเข้าใจว่ายุคทุกวันนี้ครับยุคมันเปลี่ยนไปเขาบอกว่านับแต่เคลื่อนว่าปรมาจารย์ระดับโลก เนาะกูรูพิมพ์เขียวการเงินกับโลกหรือว่า ผู้ที่นักการตลาดระดับโลก เพิ่นก็สอนไว้ว่า ในปีสองห้าหกสามครับเป็นต้นไปนี่ โลกของเฮานี่เข้าสู่ยุคเครือข่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามมันมันก็คือ
ยุคเครือข่าย พันเปอร์เซ็นต์ ครับทุกกิจการเนี่ยจะหันมาเฮ็ดระบบธุรกิจแบบเครือข่ายหมดเครือข่ายหมายความว่า คำว่าเครือข่ายท่านต้องมีความคิดอันหนึ่งก็คือคำว่าเครือข่ายก็คือการขยายสาขาครับ เกินเครือข่ายแต่พ่อคนไทยคนลาวครับเพราะว่าว่าเครือข่าย
สุดแล้ว
ก็เป็นเรื่องการเอาเปรียบกันล่ะ เรื่องเอาเปรียบกันเรื่องหลอกลวงเรื่องแซ่ลูกโซ่สารพัดอย่าง เนาะเพราะอย่างเพราะ mindset ท่านบ่ทันเปลี่ยนครับท่านยึดติดอันเก่าๆทิ้งที่ท่านเห็นมาแต่เห็นมาเจ้าบ่เคยเฮ็ดครับบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยข่อยฮู้จักกันแหละเครือข่ายข่อยเฮ็ดมาหมดแล้ว เจ้าเฮ็ดจังใดล่ะ สมัครธุรกิจเครือข่ายแล้วก็นอนอยู่บ้าน เออหรือว่าสมัครมาแล้วซื้อสินค้าตุนเต็มเต็มห้องเฮือนตุนไว้ ขายขายบ่เป็นขายบ่ได้บ่ยอมเรียนรู้บอกว่ารู้แล้วรู้แล้วฮู้เบิด สุดท้ายมาบ่ไปขาย แล้วก็นั่งบริโภคอย่างเดียวกินสินค้าหมดแล้วก็บอกว่าตัวเองเก่งสุดท้ายมากินสินค้าเป็นของเอง อันที่จริงแล้วหั่น ท่านต้องเข้าใจว่า ต้องเข้าใจการตลาดเครือข่ายบ่แม่นแผนการตลาดของบริษัทเด้แผนการตลาดแผนจ่ายตังค์แผนจ่ายรายรับใส่กับบัญชีของท่านทุกบริษัทเขามีหมดเลยครับท่านบ่ต้องเป็นห่วงแต่ท่านต้องเข้าใจว่า แผนการตลาดของท่าน ท่านมีแผนแบบใดล่ะที่จะขยายการตลาดของท่านให้เกิดมีสาขาใต้องค์กรของท่าน อ่าแตกจากสอง สี่ แปดไปเรื่อยๆแล้วก็จนท่าน สามารถรักษาองค์กรของท่านนี่ให้อยู่กับท่านตลอดไปและเกิดเป็นธุรกิจส่วนลูกส่วนหลานและเป็นมรดกตกทอดเข้าบัญชีให้ท่านอย่างจริงๆอ่ะสิ่งที่ ตรงกับคอนเซปต์ของ เอ็ม เอ็ม บอกว่าเป็นธุรกิจหอดลูกหอดหลานเป็นธุรกิจลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าเก็บเกี่ยวตลอดกาลเออสามารถส่งทอดให้ลูกหลานเป็นตลอดไปอันนี้ยังบอกว่า ธุรกิจนี่สำคัญครับต้องเข้าใจระบบธุรกิจก่อนว่าธุรกิจเครือข่ายคืออย่างครับเมื่อนี้ผมก็เลยจะบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีอยู่สี่แบบ จำไว้ครับ สี่แบบครับแบบที่หนึ่งเลยครับเครือข่ายขายตรงครับเครือข่ายขายตรงเลยคือ เป็นธุรกิจเครือข่ายที่นำสินค้าจากโรงงาน มาและขายตรงให้กับผู้บริโภคอยู่กับบ้าน ธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี่ คนที่ได้รายได้จากขายตรงคือหนึ่งเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทสองนักขายตรงแต่ลูกค้าไม่มีรายได้ ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายเครือข่ายขายตรงก็เขาจะเน้นยอดขายยอดขายยอดขายแล้วก็ยอดขายครับ พวกนี้เนี่ยบ่ต้องยังมาใหม่ครับบ่ต้องอบรมหลายครับบ่ต้องเรียนรู้หลายครับรู้สินค้าพอแล้วก็เดินขายของรู้สินค้าเดินขายของรู้สินค้าเดินขายของเขาเรียกว่าขายตรงคนได้ตังก็คือโรงงานบริษัทกับผู้ขายตรงครับเอออันนี้เขาเรียกว่าขายตรงครับถูกกฎหมายครับขายตรงอ่าสองครับธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ครับ เครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือ Multi Level Marketing ก็คือ Multi Level Marketing ก็คือเป็นการสร้างนักการตลาด เครือข่ายนะครับหลายๆสัตว์ แต่ละคนที่เขามาเนี่ยมีตำแหน่งครับหลายๆสัตว์หลายๆสัตว์หลายๆสัตว์ใต้องค์กรของท่าน ดังนั้นครับธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเน้นสร้างคนครับเน้นการเทรนนิ่งเน้นการฝึกอบรม เน้นการทำธุรกิจผ่านห้องประชุมเข้าใจบ่ครับ ทุกท่านเนี่ยถ้าคิดจะกระทำ เอ็ม แอล เอ็ม ต้องทำห้องประชุม ถ้าท่านจะคิด M ทำ เอ็ม แอล เอ็ม ให้เกิด Multi Level Marketing ให้เกิดนักการตลาดหลายๆชั้นข้างล่างของท่าน เพื่อจะส่งให้ท่านประสบความสำเร็จของลูกของหลานเนี่ยนะท่านต้องมีห้องประชุมมีกระบวนการ training ให้กับองค์กรของท่าน ถ้าท่านฝึกตัวเองอยู่หน้ากล้องบ่ได้ฝึกตัวเองอยู่หน้าเวทีบ่ได้ฝึกตัวเองเป็นไอดอลกับองค์กรของท่านบ่ได้ ท่านจะหวังว่าชาตินี้คุณจะผลิตคนใต้องค์กรได้ไม่มีทาง ดังนั้นถ้าจะคิดทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ย้ำครับ เขาไม่เน้นยอดขายต่อบุคคล แต่เขาเน้นยอดคนครับ สร้างคนพัฒนาคน ใครสร้างคนได้มากที่สุด คนนั้นประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ใครขายเก่งที่สุด เออ ถ้าขายเก่งที่สุดก็คือขายตรงครับ ถ้าขายเก่งที่สุดก็คือขายตรงถึงจะอยู่ได้ แต่ถ้าขายไม่เก่งทำยังไงทำ เอ็ม แอล เอ็ม เอาคนเข้าสู่ระบบ ระบบทำงานให้ เน้นกระบวนการ training เรียนรู้เข้าใจลึกซึ้งทุกคนทำเหมือนกัน ยิ่งคนเยอะยิ่งเติบโตยิ่งรวย ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ถูกกฎหมายครับเนี่ยเครือข่ายสองเครือข่ายแล้วนะ เครือข่ายที่สามครับ เครือข่ายที่สามคือเครือข่ายแฟรนไชส์ครับ แฟรนไชส์อย่างที่เห็นครับไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นนี่ บิ๊กซีโลตัสอันนี้คือขนาดใหญ่กับขนาดกลางเนาะดูขนาดเล็กครับ กาแฟ กาแฟโบราณ เออ พวกกาแฟโบราณ พวกลูกชิ้น พวก เอ่อ อะไร เอ่อบะหมี่สายสีมีเกี๊ยว บะหมี่โหนงโหนงซาซาซาโอ้หลายหลาย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าแฟรนไชส์ก็คือแฟรนไชส์เนี่ยเขาจะเน้นการขยายสาขา ก็คือขยายการซื้อแฟรนไชส์ซื้อสูตร ซื้อระบบจากบริษัทครับ ดังนั้นท่านต้องได้ลงทุนเป็นก้อนหลายเติบถ้าเฮ็ดแฟรนไชส์อ่าแล้วแต่แฟรนไชส์ครับถ้าขนาดกลางขนาดใหญ่ยังเซเว่นต้องสามล้านขึ้นมาห้าสิบล้านบาทครับ จึงสามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ได้ แต่ที่นี่ถ้าอยากได้แฟรนไชส์เล็กๆอย่างกาแฟท่านก็ต้องซื้อสูตรจากเขามา ก็เหมือนกันครับ แต่ท่านก็ต้องซื้อ ถ้าคุณอยากขยายเครือข่ายแฟรนไชส์คุณก็ต้องลงทุนซ้ำแล้วซ้ำอีกลดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะซื้อแพ็กเกจแพ็กเกจของแฟรนไชส์เพื่อไปว่างอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น แต่คุณต้องซื้อซ้ำบ่แล้วจะเถื่อครับ อันนี้คือเรียกว่าธุรกิจแฟรนไชส์เออเครือข่ายที่สี่ครับที่สี่ครับ เป็นเครือข่ายพีระมิดหรือเคลื่อนว่าแซ่ลูกโซ่ครับ เครือข่ายพีระมิดแชร์ลูกโซ่นี่ก็คือเป็นเครือข่ายที่ผิดกฎหมายครับ หลาย ๆ ประเทศในโลกไม่ยอมรับครับ รวมทั้งประเทศไทยประเทศลาว หลาย ๆ ประเทศครับ อเมริกาก็ไม่ยอมรับ สรุปก็คือผิดกฎหมาย แชร์ลูกโซ่เป็นยังครับ ก็คือแชร์ลูกโซ่ก็คือปลาใหญ่กินไปหน่อยครับปลาใหญ่กินไปหน่อย ก็คือคนมาก่อนเนี่ยต่างคนมาหลังเนี่ยโอกาสจะเจ๊งครับ แชร์ลูกโซ่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจครับแชร์ลูกโซ่เหมาะสำหรับคนอยากนั่งเฉยๆบ่เฮ็ดหยังครับเอาเงินไปลงทุนแล้วก็แล้ว ลงทุนไปแล้วเขาสิปันผลรายหับครับทุกวันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเป็นเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายมาครับพอบริษัทเริ่มเติบโตขึ้นมาเยอะแยะมากมายคนในเครือข่ายเขาเติบโตมากมายเจ้าของบริษัทเขาก็จะหาวิธีเพื่อจะปิดบริษัทลงเพราะว่าเขาได้แล้ว เออหลายๆครับ คนขี้เกียจไม่มีทางเจริญครับ คนขี้เกียจไม่มีทางเจริญ ไม่มีทางรวยครับคนที่รวยต้องเข้าใจและก็ฉลาด นะครับเครือข่ายมีสี่แบบครับหนึ่งครับขายตรงสองครับ เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing ครับสามคือแฟรนไชส์สี่พีระมิดแชร์ลูกโซ่ข้อที่สี่ผิดกฎหมายครับนั่นๆครับผมอยากสรุปว่า หลายคนเนี่ยบอกเวลาเขาบอกถึงเครือข่ายมองแต่เรื่องแชร์ลูกโซ่อย่างเดียว ตัวที่สี่บัตรไอ้ขายตรงดิ เอ็ม แอล เอ็ม ดิ แล้วก็แฟรนไชส์ดิ มันผิดกฎหมายนำซะบ่ ถ้าพวกนี้ผิดกฎหมายนะ คุณทำธุรกิจไม่ได้ คุณอย่าลืมว่าคุณเปิดบริษัทของตัวเอง สมมติว่าคุณเปิดบริษัทขายเครื่องไฟฟ้าขายเครื่องกรองน้ำคุณก็ต้องจ้าง นักขายตรงมาเพื่อจะเอาสินค้าจากร้านของคุณเนี่ยลงให้กับผู้บริโภคคือลงหาลูกค้าในหมู่บ้าน นั่นคือเรียกว่าขายตรงถ้าขายตรงผิดกฎหมายธุรกิจในประเทศไทยผิดหมดครับข้อแรกไม่ต้องมีใครทำกิน ไปทำนากันหมดครับไปทำสวนกันหมดไปทำไร่กันหมดเลยไม่ต้องทำธุรกิจครับ เพราะว่าธุรกิจยุคนี้เป็นธุรกิจไม่ใช่เปิดร้านมานั่งเฉยๆให้คนเดินเข้ามามันหมดยุคแล้ว คนไหนทำต่อก็รอวันเจ๊งได้เลยครับ ย้ำครับเจ๊งครับไม่รอด เออ ดังนั้นครับธุรกิจใหญ่ๆของเขาเนาะเขาจะเน้นส่วนมากเขาจะเน้นหานักขายตรง มานำสินค้าจากร้านของเขาแล้วก็เอาไปขายตรงให้กับ ลูกค้าในแต่ละหมู่บ้าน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  เห็นไหมคุณทำธุรกิจก็เหมือนกัน คุณลองเปิดร้านดูสิ ลองเปิดร้านเบิ้งครับ สุดท้ายคุณก็ต้องหานักขายตรงมาเพื่อใช้เขาให้คอมมิชชั่นเขาจากเอาสินค้าของคุณเนี่ยไปขายให้กับลูกค้าในหมู่บ้านเขาเรียกขายตรงไม่มีผิดกฎหมายครับ อ่าคนที่ผิดกฎหมายก็คือคุณนั่นแหละที่ไม่ยอมรู้เรื่องข้อแรกครับข้อที่สองครับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือเป็นธุรกิจสร้างคน สร้างอาชีพ สร้างให้คนมีอาชีพเหมือนเราสร้างให้คนประสบความสำเร็จเน้นสร้างคน ใครก็ช่างที่คิดทำ เอ็ม แอล เอ็ม ถ้าไม่สร้างคนคุณก็เตรียมตัวคำตอบเดียวเจ๊งครับคุณจะเก่งมาจากโลกไหนก็ช่างคุณจะมาจากดวงจันทร์หรือดาวอังคารก็ช่างเจ๊งทุกคนครับดังนั้น เอ็ม แอล เอ็ม สร้างคนใครขี้เกียจเข้าห้องประชุมขี้เกียจเรียนรู้ขี้เกียจเอาคนเข้าระบบห้องประชุมคุณไม่รอดครับคุณลองไปหาดูสิคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาจริงๆที่รู้จริงๆนะประสบความสำเร็จได้หกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักสิบหลักเนี่ยเขาทำอะไร เขาอยู่ห้องประชุม เขาดึงคนเข้าระบบห้องประชุม เขาสร้างระบบเทรนนิ่งขึ้นมา ขนคนเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ทำเหมือนกัน หรือว่าคุณเก่งกว่านี้คุณก็ไปทำเอง สร้างระบบห้องประชุมก็มาเองสิปั้นคนของคุณให้ประสบความสำเร็จตามขั้นตอนแผนการตลาดของบริษัทนั้นๆ แต่สุดท้ายก็คือคุณทำไม่ได้เพราะคุณขี้เกียจ คุณก็เลยบอกตัวเองว่า เนี่ยทำธุรกิจกับเรานะง่ายๆเลยไม่ต้องอบรมไม่ต้องเรียนรู้คุณเข้ามาเนี่ยแค่ลงทุนเท่านี้คุณก็จะรวย คำตอบก็คือมันโง่ มันทำงานไม่เป็นมันกำลังหลอกคุณเข้ามาสุดท้ายแล้วคุณเข้ามาแล้วคุณก็จ่ายตังมาเนาะซื้อของไปใช้คุณก็ไม่อยากเสียตังไปเฉยๆคุณก็ต้องทำสุดท้ายก็อบรมเหมือนเดิมอย่าลืมว่าธุรกิจเครือข่ายครับจะมีอยู่หนึ่ง สินค้า ต้องมี หลากหลายสินค้าต้องจำเป็นกับผู้ซื้อผู้ใช้ผู้บริโภค สองครับแผนการตลาดต้องไม่บังคับ ต้องให้เขาสร้างตนสร้างตัวได้ สร้างตนสร้างตัวได้โดยที่ไม่มีทุนก็ทำได้อันนี้ดีที่สุดในโลกครับสามครับมีระบบสร้างเขาครับเปลี่ยนเขาเนี่ยจากคนธรรมดาคนธรรมดาบ้านๆครับแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จ นี่คือกระบวนการที่ถูกต้องครับแต่ส่วนมากคนนะไปวิ่งหานายทุน วิ่งหานักธุรกิจ วิ่งหาคนที่รวยอยู่แล้วมาทำเขาไม่ทำหรอกครับ ถึงทำเขาก็ทำเหยาะๆแย่ๆเขาขี้เกียจเขาไม่รู้เรื่องพอให้อบรมบอกว่าไม่มีเวลาคุณก็หาวิธีอะไรก็ไม่รู้หลอกลวงเข้ามาสุดท้ายก็เจ๊งไปตามๆกันแล้วก็บอกว่าบริษัทเครือข่ายนั้นไม่ดี ที่จริงครับคนที่ประสบความสำเร็จในเครือข่ายจริงๆนะจะบอกให้ เป็นคนบ้านๆครับเป็นคนบ้านนอกเหมือนผมนี่แหละ เป็นคน อาชีพเนี่ยไม่มี เป็นคนที่ต้องการมีความทะเยอทะยานอยากได้เป็นคนที่เกิดมาเนี่ยไม่รวย ดิ้นรนหาชีวิตอยากสร้างชีวิตตัวเองอยากพิสูจน์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าเราเนี่ยก็ทำได้ต้องประสบความสำเร็จมาด้วยมือเปล่าแต่สร้างด้วยพลังจิตใจอันหนักแน่นแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตด้วยพลังของตัวเองซึ่งคนประเภทนี้ครับก็คือเขาอยู่เต็มเลยเขาอยากได้ เออแต่ว่าคนส่วนมากวิ่งหาอะไร วิ่งหาคนมีตังค์ อยากให้คนมีตังค์เยอะๆพอเห็นคนมีตังค์นิดมีตังค์หน่อยไม่ได้วิ่งเข้าไปสนใจทำเครือข่ายกับเราไหมเนี่ยแสดงว่าไอ้คนที่ไปชวนคุณเนี่ยเขาหวังอะไรรู้ไหมเขาหวังให้คุณลงแล้วก็เขาได้ สุดท้ายคุณก็ถูกลอยแพเพราะว่าคนที่ชวนคุณเขาขาดข้อหนึ่งครับขาดปัญญา เขาอาจจะมีปากครับมีหูมีตามีจมูกมีกายสัมผัสมีอะไรทุกอย่างครับอินทรีย์หกเหมือนกันความอยากได้กินกรรมเกียรติทุกอย่างครบครับแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือปัญญาครับว่าหลังจากที่มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยขับเคลื่อนธุรกิจด้วยกันแล้วมีอะไรบ้างที่จะช่วยกันเพื่อจะเติบโตด้วยกันแบบเป็นรูปธรรมซึ่งวันนี้ครับผมอยากบอกว่าทุกคนรู้ว่าเครือข่ายเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันดียังไง ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมีกี่อย่างวันนี้ผมก็เคลียร์นะสี่สี่เครือข่ายครับเครือข่ายสุดท้ายพีระมิดแชร์ลูกโซ่ครับเจอที่ไหนห้ามทำดูง่ายๆครับหนึ่งไม่มีสินค้าครับสองค่าสมัครสูงครับไม่ได้อะไร ฮะคือสมัครสมมติว่าสมัครห้าร้อยบาท แต่สินค้าเขามีให้ ห้าสิบบาทอย่างเงี้ยหรือว่าร้อยบาทก็แสดงว่าเขาขายชุดสมัครครับแบบนี้เขาเรียกว่าเข้าขายแชร์ลูกโซ่ครับ ยังไม่รวมบางบริษัทไม่เป็นแชร์ลูกโซ่แต่เป็น money game ก็คือเอาเงินมาเล่นกันเนี่ยคุณมาลงเท่านี้นะแล้วก็คนนี้มาลงอันนี้มาลงประมาณนี้เอาตังมารวมกันแล้วก็ปั่นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปให้ดูครับให้ดูจริงๆทีนี้มาดูครับที่นี่ครับ Joy and Coin Corporation ครับ ดรสมศักดิ์หัตถ์ศิริหาเนี่ยท่านเป็นคนที่ฉลาดมากครับเป็นคนที่สุดยอดของโลก ตอนแรกๆผมก็ไม่รู้หรอกครับผมมาเรียนรู้เอาทีละ step ทีละ step ผมก็สังเกตไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นว่ามันจะเป็นอย่างที่คนอื่นพูดไหมเพราะว่าบริษัทไหนก็ช่างครับเขาก็ เขาก็อะไรเขาก็โปรโมท ประธานบริษัทตัวเองเนาะบริษัทนี้ก็บอกว่าประธานบริษัทของเราสุดยอดอย่างนั้นอย่างนี้บริษัทนี้ก็สุดยอดอย่างนั้นอย่างนี้บริษัทนี้ก็ว่ากันไปผมก็เข้ามาก็ศึกษาครับ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไปเรียนกับท่านแล้วก็ไปดู แล้วก็เข้าใจว่า วิสัยทัศน์ของท่านคือต้องการให้ทุกคนได้อาชีพโดยที่ไม่มีตังมาไม่มีทุนมา แต่มีปัญญามา ไม่ใช่ไม่มีตังไม่มีทุนแต่มีความโลภมาแบบนี้หายนะครับไม่รอดแต่คุณไม่มีตังมาคุณไม่มีทุนมาแต่คุณมีปัญญามามีความอยากมามีความเป็นนักบุญมาคุณอยู่ไหนก็ประสบความสำเร็จทีนี้มาดูครับดรสมศักดิ์ หัสศิรหาสร้างธุรกิจ Joy and Coin Corporation มาครับเป็นธุรกิจที่ผมฝันไว้ พอผมคิดว่า ถ้าว่าผมเนี่ยครับทำธุรกิจเครือข่ายเองเนี่ยเป็นประธานบริษัทเองผมจะทำยังไงผมคิดข้อนี้เป็นโจทย์ ผมก็ได้คำตอบจนถึงว่าถ้าผมทำธุรกิจเองเนาะ เป็นเจ้าของบริษัทเองผมต้องเอาสินค้าแบบทั่วไปมาทำ ที่เขาต้องต้องกินต้องใช้กันนะเนาะแบบว่าแบบว่าไม่ต้องขายคนก็ซื้อนะแต่ไม่ให้มี พี วี ผมก็หาในอินเทอร์เน็ตครับ ว่ามันมีไหมไอ้ไอ้บริษัทที่มันเอาพวกนี้มาทำ พี วี นะเดี๋ยวจะให้ดูด้วย นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปรงสีฟัน อย่าบอกนะว่าคุณไม่เคยใช้โลกนี้ไม่คบคุณแน่นอนครับเนี่ย ผมบอกว่ามันมีไหมมี พี วี ผมก็หาในอินเทอร์เน็ตครับ นี่ครับจะให้ดูนะ เนี่ย ซิสเตมาครับอย่าบอกนะว่าไม่เคยรู้โลกนี้ไม่คบคุณอีกครับถ้าคนไม่เคยรู้ซิสเตมาเนี่ย เออหรือว่าซิสเตมามันยี่ห้อมัน ยี่ห้อมันยี่ห้อมันใหม่เกินไปดูนะจะให้ดูนะเออ รู้จักตัวนี้ไหม คอนเกต <laughs> เอ้ยบางคนว่าขนมปังบ่แม่นนะครับนี่ ยาสีฟันคอนเกตครับ ยาสีฟันคอนเกต
ไอ้
อืม
พรุ่งนี้ไอ้
สบู่ครับสบู่ครับ
อาจารย์ บนว่า
เกิดมารู้จักเลยนี่
สามโมงให้ไปวัด เดี๋ยวเพิ่นจะมา
นี่นี่
รดน้ำมนต์แล้วก็จะมาเช็ค
นี่นี่นี่
แล้วถ้า
สบู่พฤกษานกแก้วมี พีวี
พระเพิ่นเตรียมไว้ให้แล้วเก้ารูป
เฮ้ยมันดีมากเลย
จะ
ธุรกิจเครือข่ายอะไรจะดีขนาดนี้ครับ
ไม่วัดเร็ว ก็
แชมพูครับ
ไปถึงวัด
รีจอย
แล้ว
อ่าอันนี้ไกลเกินไปอันนี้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 
สามโมงตรง
อันนี้ครับ
ดูก่อนสามโมง
กาวครับกาว
ห้าสิบ
ตราช้างครับเนี่ยกาวกาวตราช้าง มียังครับมียังอีกเบิ่งเด้อ
เผื่อว่า
นีเวียครับนีเวียนีเวีย
ครับออกรอบนอก
นี่ครับ
ไอ้
แคร์ครับของเด็กครับ
เห็น ตรงข้ามทางเข้าหาดเสือนะที่ว่ามันมันเป็นทางลงไปทางเท้าลงไป
ทุกอย่างครับสินค้า
ก็นั่นแหละก็ก็ลงไปเลย
สินค้าที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นสินค้าที่ขายในบิ๊กซีโลตัส
เจอวัด วัดจะอยู่ เลยติดกับวัดหลวงวัดท่าพระวัดเป็นวัดหลวงเลยเพราะถ้าออกไปนั้นก็จะเป็น
ของเรามีหมดแต่ส่วนที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือ ที่อื่นคุณไปซื้อก็จ่ายตามปกติ
คลอง
คุณไปซื้อก็จ่ายตามปกติก็ได้สินค้ามาปกติอย่างน้อยก็ส่วนส่วนลดนิดนึงนิดนึงก็ได้สแตมป์มาเนาะ
รอ
แต่อยู่ เจ ซี Corporation เนี่ยเขามีแผนการตลาดจ่ายเงินให้เรา
ทำ
เข้าบัญชีให้กับเราเนี่ย
หรือว่าจะ ฉันก่อนก็ได้หรือว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยว
สิบเจ็ดช่องทาง สิบเจ็ด ช่องทางครับ
คุณ
ที่ให้คุณมีทั้งรายวันครับ วันละพันถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท มีทั้งรายเดือนครับมีเงินเดือนให้อีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลกมาปันผลให้คุณทุกเดือน
เจ้าว่าคุณก็จะ
สามครับสามเดือนอีกจ่ายปันผลหารรวมทั่วโลกให้คุณอีกทุกสามเดือนแล้วก็ทุกสิ้นปีแล้วก็มีโครงการสหกรณ์อีกมากมายครับ
รอดู
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเก่งครับบางคนว่าเฮ้ยเราพูดไม่เก่งเรามีโรงเรียนสอนให้เราไม่รู้จะชวนใครเรามีระบบสอนให้เราเราไม่มีทีมงานไม่เป็นไรในระบบ Join Coin ไม่มีทีมงานแค่คุณซื้อกินซื้อใช้ก็ได้เงินปันผล
รอเจ้ารอเจ้า
ไม่ต้องชวนใครครับไม่ต้องมีสมาชิกคุณก็มีโอกาสรับรายได้เข้าบัญชีคุณเหมือนกัน ซึ่ง Join Coin สบายครับสินค้า
เจอที่วัด
ไม่ต้องขายไม่ต้องบอกขายคนก็ตามมาซื้อ
คนที่ทางสะพานไอ้มันก็จะมีสะพาน
แล้วก็พอคนตามมาซื้อคุณก็มีรายได้ถ้าสมมุติว่าคุณมีร้านค้าอยู่แล้วเนี่ย
ก็ต้องรอด
คุณต้องการเอาระบบของ Join Coin เนี่ยลงไป
ทางทาง
ในในร้านค้าของคุณ Join Coin ก็มี
ทางรอด
ระบบ iMart ระบบ e-wallet
เลยสะพานมาปั๊บ
อ่าหรือว่าใครต้องการ ขายของเคลื่อนที่ตามตลาดนัดย้าย สถานที่ขายทุกๆวันเนี่ยเราก็มีรถ M Shop ให้กับคุณ เออคุณสามารถไปซื้อขายได้อยากได้อะไร เจ ซี มีหมดแม้กระทั่งเสื้อ เนี่ย เนี่ย เชื่อเชื่อก็มี พี วี มียอดให้เราทุกอย่างครับจอยคอยมีให้หมดเลยแต่คุณจะเข้าใจลึกขนาดไหนไม่ใช่มานั่งฟัง YouTube นั่งเข้า Google แล้วก็ดูไลฟ์สดแล้วคุณบรรลุอรหันต์ เจ ซี นี่มันเป็นไปไม่ได้ครับมันง่ายเกินไป คุณต้องเจอกันครับคุยกันเรียนรู้ด้วยกันไม่ว่าจะจากทักทายมาครับเจอนัดเจอกันอยากเป็นนักธุรกิจคุยกับผมได้ถ้าอยากเป็น คนซื้อกินซื้อขายเฉยๆไม่ต้องมาหาผมครับผมไม่รับผมขี้เกียจคุย เนาะเอาเคลียร์ตรงครับผมสนใจแต่นักธุรกิจอย่างเดียวต้องการอยากลุยด้วยกัน อยากได้วันละพันสองแสนสามหมื่นห้าพันบาทไปด้วยกันครับแต่ถ้า อยากได้ทีมงานทั่วประเทศ อยากเติบโตทั่วโลกยิ่งผมต้องการใหญ่เลยผมจะพาลุยครับไทยลาวกัมพูชาพม่าครับไปพวกเราไปด้วยกันจับมือกันแล้วก็ลุยถ้าต้องการจะเป็นแบบนี้ไม่เก่งช่วยกันครับถ้าคุณเก่งแล้วไม่ต้องมาครับ อ่าคุณทำตัวเองขึ้นมาก่อนแต่ถ้ายังไม่เก่งไม่รู้เรื่อง เออไม่รู้จะเอาทำยังไงเราไม่แต่เราคิดใหญ่ฝันใหญ่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากประสบความสำเร็จแต่ด้อยโอกาส ไม่มีใครมาจุดชนวนให้เราเนี่ยคิดใหญ่ไม่มีใครมาจุดไฟให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้เดี๋ยวมาเจอกันครับผมจะพาไป พาทำ จับมือกันลุย หรือว่าใครที่ทำบริษัทอื่นอยู่แล้ว ที่ทำไปเท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทำไปเท่าไหร่ก็เงียบไม่มีใครตามไปคนเดียวอย่างเดียวสุดท้ายก็ท้อเหนื่อยโทรหา upline upline ก็บอกสู้ๆนะ ครั้งแรกที่ทำเนี่ยพี่ก็เหมือนกันประมาณเนี้ย เขาบอกว่าสู้ๆต้องมีวิธีแต่ถามว่าเขามีวิธีไหมไม่มี สู้อย่างเดียวเด็กก็พูดได้ครับ สู้อย่างเดียวลูกผมก็พูดได้ แต่ว่าวิธีทำเนี่ยทำยังไง ที่จะได้ตามที่คนบอกว่าสู้เรามีวิธีหมดครับ บี พี ASEAN Five Star System ครับพร้อมครับที่จะนำพาทุกท่านสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จของ Joy and Coin Corporation ครับผมจะพาท่านทำและก็เติบโตใครที่ดู YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับด้านล่างครับ ติดตามครับทุกวันที่ผมลงไปคุณจะได้เรื่องราวดีๆครับทั้งวิธีการสร้างองค์กรวิธีการขายวิธีการชวนวิธีการบริหารวิธีการตอบข้อโต้แย้งวิธีการปั้นคนธรรมดาให้เป็นคนไม่ธรรมดาวิธีการบริหารคนปกครองคนจนขึ้นระดับ ห้าหก หลักต่อเดือนทำยังไงเรามีวิธีให้อย่าลืมครับถ้าเจอผมใน YouTube Subscribe ครับกดไว้แดงๆนั่นแหละถ้าเจอในเพจก็ กดถูกใจไว้ครับเจอกันครับถ้าเจอใน Facebook ไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆหัวใจด้วยครับผมครับธงชัยปรีชาเพชรเมืองลาวครับนักธุรกิจเครือข่ายเบอร์หนึ่งของสปป.ลาวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ